ถึงเวลาลุยแล้ว
ครั้งที่สี่นี่ไม่ควร
ไปตรงนั้น
ขอบคุณนะ
First blood. Double kill.
What doesn't break me makes me stronger.
กำลังไปที่จุดเสบียง
First blood.
ใช้สกิลค้นหาและทำลายเลย
Double kill.
What doesn't break me makes me stronger.
First blood.
ไปตรงนั้น
ขอบคุณนะ ช่วยด้วย
Triple kill.
What doesn't break me makes me stronger.
ปลดล็อก buff EP รวดเร็วให้ทุกคนแล้ว ไปตรงนั้น
First blood.
ช่วยด้วย
What doesn't break me makes me stronger.
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
ของอยู่นี่นะ
เพิ่มความเร็วให้ทุกคนแล้ว
ไปที่ airdrop
ไปตรงนั้น
ขอบคุณนะ
First blood.
ขอบคุณนะ
มันจะตายแล้ว
First blood.
นะ